สวัสดีค่ะ มีคนขอมาบอกว่าอยากได้เป็นชาดำ คือ black tea นะคะ ซึ่ง เขาบอกว่า ไม่กินนม หรือว่าไม่อยากจะใส่นม ขอเป็นชาดำแล้วกัน มีไหม ในซีเรียสของชาดำเนี่ย มันก็มีอยู่หลายตัวนะคะ อย่างวันนี้เหม่งจะพาทำเป็น cinnamon tea ก็คือชาดำอบเชย นะคะ เป็นตัวนี้ ซึ่งชาตัวนี้ก็จะใช้ อบเชยนะคะ เป็นส่วนผสมหลัก ส่วนใบชาสีดำไม่ได้ใช้ค่ะ วางเป็น prop เฉยๆนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า มีอบเชย น้ำตาลเขาเรียกอะไร บราวน์ชูการ์นะคะ แล้วก็ลูกกระวานเขียว เม็ด2เม็ดพอนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาที่หม้อชานะคะ เราก็จะเทน้ำลงไปถ้วยหนึ่ง ต้มน้ำนะคะ แล้วเราก็หัก อบเชยใส่ลงไปนะคะ แล้วใส่ ลูกกระวานนะคะ แกะลูกกระวานใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยบราวน์ชูการ์นะคะ ต้มไปค่ะ ต้มจนกลิ่นอบเชยออกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้ค่ะ แล้วเราก็กรองชานะคะ ใส่ถ้วย ได้แล้วค่ะ ชาดำ แบบ ไม่ต้องใส่นมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอบเชย ชาอบเชยแล้วกันเนาะ cinnamon tea โอเคเนาะ ได้ไปหนึ่ง ยังมีอีกหลายสูตรนะคะสำหรับชาดำ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ